เบื่อไหม เวลาดู YouTube ฟัง The Ghost หรือฟังสปอยหนังแล้วโฆษณามาขัดจังหวะ ผมขอแนะนำนี่เลย Cat โฟร์เค YouTube Premium ในราคา สิบสอง บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถมแอปดูหนังซีรีส์ วี ไอ ยู Premium ไปอีก หนึ่ง เดือน ยังไม่พอเราแถม YouTube Music อีกตลอดการใช้งาน ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ ปิดหน้าจอขณะเล่นได้ด้วย ใช้อีเมลตัวเองได้เลย ต่ออายุได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดการใช้งาน สำหรับคนที่ใช้งานอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้ ทุกสิ้นเดือนลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย สำหรับท่านไหนที่สนใจ แอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ใต้โพสต์นี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย Bela Luna ปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวเริ่มขึ้นขณะที่ครูสาวใส่แว่น ลูน่ากำลังนั่งคุมเด็กๆทำข้อสอบอยู่ในห้องเรียน เธอได้ตกอยู่ในภวังค์คิดไปไกลว่าเธอขึ้นไปยืนอยู่บนขอบตึกชั้นดาดฟ้า จากนั้นก็ปลดกระดุมเสื้อที่ใส่อยู่ จนเผยให้เห็นเสื้อชั้นในสีดำ แล้วเธอก็กระโดดลงไป โดยมีเสียงนักเรียนและคนอื่นๆ ที่ดูอยู่ด้านล่างร้องด้วยความตกใจ แต่แล้วเธอก็ลงไปไม่ถึงพื้นด้านล่าง เธอเหาะได้ ทว่าก็ต้องออกจากความคิดในภวังค์เมื่อมีเสียงนักเรียนเรียกเพื่อจะส่งข้อสอบที่ทำเสร็จแล้วพอเลิกงาน เธอก็นั่งรถตู้และเดินต่อกลับบ้าน บ้านของลูน่านั้นดูค่อนข้างมีอายุ เธอเข้าไปเจอสามี อาเบะ ที่กำลังไล่คนงานคนหนึ่งออกอยู่ พอคนงานออกไป เธอก็เดินเข้าไปหอมแก้มสามี แล้วก็โดนเขาไล่ไปทำอาหารเย็นมาให้เขา ขณะที่อีกด้าน เบลล่า สาวสวยผู้มีใบหน้าเหมือนกับลูน่าราวกับแกะ ต่างกันที่เธอไม่ใส่แว่น เบลล่าแต่งหน้าแต่งตัวสวยงาม ทาเล็บสดใส กำลังนั่งแท็กซี่กลับบ้านอย่างสบายใจ และไม่นานนัก เธอก็มาถึงบ้านอันแสนสว่างสดใส และเอาถาดพิซซ่าที่ซื้อมายื่นให้อาโน แฟนหนุ่มของเธอ ทั้งคู่กินพิซซ่าด้วยกัน แล้วอาโนก็ลุกขึ้นมาหยอกจักจี้เอลเบล่า ในบ้านจึงมีแต่เสียงหัวเราะอย่างสดใสของเธอ ตกค่ำขณะที่อาโนกำลังนั่งเลือกรูปนางแบบแชมพูของเขาอยู่ เบลล่าก็เข้ามาถามคำถามที่เธอสงสัยว่าทำไมนางแบบแชมพูต้องเซ็กซี่ อธิบายไปอธิบายมา สุดท้ายเขาก็ลุกขึ้นมากอดจูบเธอแทน เพราะเธอนั้นเซ็กซี่ที่สุดแล้วสำหรับเขา เบลล่าเล้าโลมเขาด้วยการเอาน้ำแข็งถูตัว แล้วใช้ปากให้เขา ทั้งคู่มีอะไรกันโดยที่อาโนคิดว่ามันดีมากๆ เซ็กส์ของทั้งคู่ดูราบรื่นและมีความสุขดีมากๆ ตัดภาพมาที่เตียงของลูน่า อาเบะกำลังพยายามจะมีอะไรกันกับเธอ โดยที่เธอไม่เต็มใจเลย เขาสอดใส่เข้าไปทำให้เธอเจ็บมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องยอมให้เขาทำ วันรุ่งขึ้น อาเบะไปแอบได้ยินลูน่าคุยกับป้าแม่บ้าน เธอบอกว่าเธออยากจะทิ้งเขาไป เพราะเธอทนไม่ไหวแล้ว แต่ป้าก็บอกว่าเขาไม่ยอมปล่อยเธอไปหรอก เพราะเธอผูกมัดเขาไว้ด้วยสัญญาชดใช้หนี้ แต่เธอไม่ชอบที่เขาปฏิบัติต่อคนงานเหมือนพวกเขาเป็นทาส ซึ่งป้าก็บอกว่านั่นไม่ใช่เรื่องของเธอ เป็นธุรกิจของเขาที่เขาจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขา เธอต้องอดทนต่อไปให้ได้ฝั่งเบลล่านั้น เธอเป็นศิลปินปลุกใจ งานของเธอตอนนี้คือการทำสื่อเป็นผลงานออกมา สื่อว่าความรักก็คือความรักไม่ใช่การยอมจำนน ตัดภาพมาที่โรงเรียน ลูน่าเดินออกมาหลังเลิกงานตามปกติ แต่พอมาถึงหน้าประตูใหญ่ก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น ตำรวจกำลังไล่จับคนร้ายสองคนอยู่ เธอตกใจมากจึงได้นั่งยองๆลงกับพื้น เอามือและแขนทั้งสองข้างกุมหัวเอาไว้ด้วยความกลัว แล้วตำรวจก็ยิงถูกคนร้ายคนหนึ่งล้มลง คนร้ายอีกคน เดียโก้จึงเข้ามาจับลูน่าเอาไว้เป็นตัวประกัน แล้วพาเธอเดินไปขโมยรถแท็กซี่จนแว่นตาของเธอตกและหัก เขาบังคับให้เธอขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป แม้เขาจะบอกว่าเขาจะไม่ทำร้ายเธอ แค่จะหนีไปให้ได้ แต่เธอก็กลัวมากอยู่ดี เพราะเขามีปืน ลูน่าร้องไห้ตลอดทาง เขาขับมาสักพักก็จอดรถ แล้วยังลากเธอเดินไปกับเขาต่อ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครตามมา แล้วเขาก็ลากเธอเข้าไปในบ้านที่ไม่มีใครอยู่หลังหนึ่ง ก่อนจะพาเธอขึ้นไปนั่งเงียบๆอยู่ที่ชั้นสอง แล้วดีเอโก้ก็คิดไปถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ที่ผ่านมา ที่เพื่อนของเขาต้องตายไปต่อหน้าต่อตา ทำให้เขาหัวเสียโวยวายฟูมฟายขึ้นมา ที่ชีวิตของเขาช่างเฮงซวยขนาดนี้ ส่วนลูน่าแม้คิดจะหนีก็ทำไม่ได้ เพราะเขาเล็งปืนมาที่เธออยู่ตลอดเวลาเลย สุดท้ายเขาเลยพยายามจะมัดเธอเอาไว้ แต่เธอก็ดิ้นไม่หยุด จนเขาต้องจับเธอลงไปนอนกับพื้น แล้วเอาตัวเองคร่อมทับเธอเอาไว้ ก่อนจะบอกว่าพรุ่งนี้เมื่อแน่ใจแล้วว่าไม่มีตำรวจตามมา เขาจะปล่อยให้เธอเป็นอิสระอย่างแน่นอน สุดท้ายเธอก็ถูกมัดให้นั่งอยู่บนเก้าอี้จนได้ หลังจากที่ลูน่าขอให้เขาแก้มัดให้เธอ เพราะเธอต้องเข้าห้องน้ำ เขาเลยแก้มัดแล้วลากเธอขึ้นไปห้องน้ำชั้นบน แต่มันก็ถูกแปะกระดาษเขียนไว้ว่าส้วมตัน ให้ไปใช้ห้องน้ำข้างนอก ตอนแรกเขาก็จะให้เธอไปเข้าห้องน้ำข้างนอกนั่นแหละ แต่พอเปิดเข้าไปก็ทนกลิ่นไม่ไหว เลยให้เธอฉี่ใส่ถังพลาสติกแทน ไม่ยอมให้เธอออกไปข้างนอกอยู่ดี ขณะเดียวกัน อาเบะกับคุณป้าก็อยู่ที่สถานีตำรวจ ต้องการรู้ว่าลูน่าหายไปไหนหลายชั่วโมงแล้ว พวกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นที่ผับแห่งหนึ่ง เบลล่ากับอาโนได้มารับบรีฟงานกับไดซอน นักธุรกิจที่ต้องการให้งานของเขาดูเซ็กซี่ และมุ่งไปทางเพศ ซึ่งเบลล่านั้นก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ ที่การจะขายของบางอย่างต้องใช้เรื่องเพศมาเกี่ยวข้องแบบนี้ แต่อาโนก็รับปากไดซอนไปแล้ว เธอเลยเลือกเถียงอะไรไม่ได้ในตอนนี้ พอกลับถึงบ้าน เบลล่าก็ลองถามอาโนว่า พวกเราพอจะเสนอเนื้อหาใหม่ดูได้ไหม เพราะงบที่ไดซอนให้มาก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย แต่เขาก็บอกว่านี่เป็นสิ่งที่ไดซอนต้องการ และบอกออกมาเอง หากไปเปลี่ยนอะไรอาจทำให้เขาขุ่นเคืองเอาได้ อีกอย่างพวกเขายังต้องการโปรดิวเซอร์อยู่ ยังทำหนังกันเองไม่ได้ด้วย อาโนยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าตัวเองจะกำกับได้ดีหรือเปล่า และเขาก็เชื่อในฝีมือการเขียนสคริปต์ของเบลล่า ที่งานของเธอก่อนหน้านี้สามงานประสบความสำเร็จถูกนำไปทำหนังมาแล้ว แล้วคืนนี้ก็จบลงด้วยการที่ทั้งคู่มีเซ็กส์กันอย่างอ่อนหวาน พวกเขาใช้เวลาเล้าโลมเนิ่นนาน เต็มไปด้วยความรักและหลงไหลกันและกันอย่างมาก แล้วหลังจากเสร็จกิจในคืนนั้น เบลล่าก็ลุกขึ้นมานั่งทำงานต่อ พร้อมกับเปิดกระป๋องเบียร์ดื่มไปด้วย ทางฝั่งของลูน่าและดีเอโก้เขาเจออาหารและน้ำในบ้านหลังนั้น แต่ลูน่าก็ไม่แตะต้องอะไรเลย จนกระทั่งดีเอโก้เดินไปเปิดกระเป๋าที่เขาหิ้วมาด้วย ในนั้นเต็มไปด้วยเงินสด แล้วนั่นก็ทำให้เขาร้องไห้ออกมาอีกครั้ง ด้วยความเสียใจที่สูญเสียเพื่อนไป พอลูน่าเห็นแบบนั้นก็เข้าไปปลอบใจและคุยกับเขา เธอพยายามโน้มน้าวให้เขามอบตัว แล้วเธอจะช่วยบอกตำรวจเองว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเธอ อีกอย่างสามีของเธอพอจะมีเส้นสายที่ช่วยเขาได้บ้างด้วย แต่ดิเอโก้ที่กำลังฟูมฟายกลับยกปืนขึ้นมาไล่เธอด้วยความรำคาญ พอเธอตกใจร้องไห้เขาก็เกิดสงสารขึ้นมา จากนั้นเขาก็นั่งลงคุยกับเธอ ต่างฝ่ายต่างขอโทษกัน เธอขอโทษที่พูดพล่ามออกมาด้วยความที่เธอกลัว ส่วนเขาก็ขอโทษที่เล็งปืนใส่เธอจนตกใจ แล้วเขาก็เล่าว่าเงินที่เขาขโมยมานั้น มันเป็นของเขากับเพื่อน เป็นเงินที่เซอร์หลุยขโมยไปจากคนงานอย่างพวกเขา แล้วก็จะถูกไล่ออก ลูน่าเลยลองเกลี้ยกล่อมเขาดูอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เธอสังเกตว่าเขาอ่านหนังสือไม่ออก หากเขาไม่มอบตัว เขาจะทำยังไงต่อไปได้ ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะโรเจอร์เพื่อนที่ตายไปนั้นเป็นเหมือนพ่อของเขาที่ได้วางแผนไว้หมดแล้วว่าจะหนีไปที่ไหน เอาเงินไปทำอะไร ตอนนี้เขาเลยเคว้งพอสมควร ลูน่าเลยเล่าเรื่องของเธอบ้าง ว่าแม่ของเธอป่วยต้องเข้ารับการผ่าตัด แต่โรงพยาบาลไม่รับ เพราะเธอไม่มีเงินจ่าย ทำให้เธอต้องมาแต่งงานกับอาเบะ ตอนนี้เขาเลยกลายเป็นเจ้าหนี้ของเธอ และแม่ของเธอก็เสียหลังผ่าตัดได้สองสัปดาห์ เขาเลยรู้สึกสงสารเธอเป็นอย่างมาก ดิเอโก้ได้คืนโทรศัพท์มือถือให้ลูน่า ก่อนจะบอกเธอต่อว่าเขาเรียนถึงแค่ชั้นประถมสอง จึงอ่านหนังสือไม่ออก เขาเป็นเด็กกำพร้า และโรเจอร์ก็เป็นคนรับเขาไปแต่งงานกับเนเลีย ลูกสาวของโรเจอร์ แต่เธอก็ตายจากการคลอดลูก ซึ่งโรเจอร์อีกนั่นแหละที่เป็นคนพาเขาเข้าไปทำงานในโรงงานที่ปฏิบัติกับพวกเขาเหมือนเป็นทาส เขาต้องทำงานหลายอย่างเพราะอ่านเขียนไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา เขาใช้วิธีสังเกต ได้ยิน สัมผัส และอ่านจากภาพที่เห็นเอา แล้วเขาก็ลองให้เธอสัมผัสสิ่งของต่างๆไปพร้อมกับเขา ลูน่าจึงเข้าใจมากขึ้น สุดท้ายทั้งคู่ก็จูบกันอย่างเข้าใจกันดี ดิเอโก้ได้แก้มือที่ถูกมัดให้กับลูน่า ทั้งสองเข้ากอดกัน เสื้อของเธอถูกปลดกระดุมออก ตามด้วยเสื้อชั้นใน ตัดภาพมาที่เบลล่า เธอยังคงนั่งทำงานอยู่ จนอาโนตื่นขึ้นและขึ้นไปนอนต่อข้างบน แต่เธอก็ยังทำงานต่อไปแม้จะง่วงและเมื่อยมากก็ตาม จนสุดท้ายก็ต้องลุกไปนั่งที่โซฟา แล้วลุกขึ้นไปสัมผัสภาพที่แขวนอยู่บนผนัง แนบหูฟังเสียงของมัน และรู้สึกเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง จากนั้นอาโนที่ตื่นขึ้นก็ไม่เจอเบลล่า เมื่อเดินลงมาก็ยังเห็นเธอนั่งทำงานอยู่ เลยถามว่าเป็นยังไงบ้าง เบลล่าเลยบอกว่าเธอไม่สามารถเขียนบทต่อได้ ทำให้ฉากของดิเอโก้กับลูน่าที่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มหยุดชะงักลง ซึ่งความจริงแล้วเรื่องราวของลูน่าก็คือสคริปต์ที่เบลล่าเขียนขึ้นมานั่นเอง และตอนนี้เบลล่าก็ไม่สามารถเขียนให้พวกเขามีเซ็กส์กันแบบนี้ได้ อาโนไม่เห็นว่าจะแปลกอะไร ลูน่าที่เซ็กซี่ไม่ได้รักสามีของเธอ แต่เบลล่าจะเปลี่ยนเนื้อเรื่องก็ได้ ให้เป็นลูน่าขัดขืน แล้วดิเอโก้ก็ข่มขืนเธอ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เบลล่าหมายถึง เธอแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาจบลงที่เซ็กส์ และดูเหมือนผู้หญิงถูกกดขี่ข่มเหงแบบนี้ พวกเขาเลยถกกันด้วยความคิดของดิเอโก้ที่บอกว่านั่นเป็นสิ่งที่ไดซอนต้องการ อีกอย่างลูน่าก็เป็นตัวประกันทั้งที่บ้าน ชีวิตสมรส และกับดิเอโก้ด้วยอยู่แล้ว แต่เบลล่าก็แย้งว่าจุดประสงค์ของผู้หญิงก็ไม่ใช่เรื่องเซ็กส์อยู่ดี หากกลับกันลูน่าเป็นผู้ลักพาตัว หรือดิเอโก้ถูกยิงตายพร้อมกับเพื่อนของเขาจนกลายเป็นผี แต่พอกลายเป็นมีเซ็กส์กับผี ยิ่งทำให้ดูไม่เซ็กซี่ แถมอาจจะทำให้ไดซอนถอยหนีไปก็เป็นได้ ทว่าอาโนก็บังคับอะไรเบลล่าไม่ได้ เขาขอเพียงแค่ว่าให้เธอเขียนอย่างที่ต้องการให้ทันกำหนดก็พอในตอนนี้ทำให้เบลล่าเลือกที่จะเขียนให้พวกเขาร่วมรักผ่านทางคำพูดไม่ใช่ทางกายภาพโดยการที่ลูน่าจะสอนให้ดิเอโก้เขียนชื่อส่วนต่างๆของร่างกายและแล้วก็ถึงกำหนดวันส่งบทให้ไดซอนพอเขารู้ว่าพระนางในบทจะมีเพศสัมพันธ์กันผ่านการสะกดคำไม่มีแม้แต่ฉากจูบเขาก็ไม่เห็นด้วยที่จะไม่มีฉากบนเตียงเลยแม้เบลล่าจะบอกว่ามันเป็นเหมือนบทกวีที่สวยงามแต่ไดซอนก็ยังต้องการฉากที่จับต้องได้การถึงจุดสุดยอดของพระนางเพราะถ้าเป็นแบบนี้นักลงทุนคนอื่นอาจไม่เอาด้วยก็ได้อาโนพยายามจะบอกว่าพวกเขาจะแก้บทให้แต่เบลล่าก็ยืนกรานว่าเธอจะไม่แก้ไขอะไรทั้งนั้นพอแยกจากไดซอนมาเบลล่ากับอาโนก็มีปากเสียงกันอาโนนั้นไม่คิดว่าเบลล่าจะเขียนออกมาแบบนี้ส่วนเบลล่าก็ไม่พอใจที่เขาเอาแต่ยอมไดซอนชายที่เห็นแก่ตัวเกลียดผู้หญิงและหลงผิดในเรื่องเพศและตอนนั้นเองกาดี้เพื่อนชายของเบลล่าก็โทรมาหาเธอเธอแค่บอกว่ากำลังทะเลาะกับแฟนอยู่แล้วก็ตัดสายไปพร้อมกับที่จู่ๆฝนจะตกลงมาเธอกับอาโนเลยต้องรีบวิ่งขึ้นรถไปเพื่อหลบฝนแล้วก็คุยรำลึกถึงความหลังกันถึงเดทแรกที่ฝนตกหนักจนเปียกแบบนี้เหมือนกันแล้วทั้งคู่ก็จูบกันกลับมาหัวเราะให้กันอีกครั้งจากนั้นก็มีเซ็กส์กันในรถท่ามกลางสายฝนเบลล่าที่อยู่ข้างบนตัวของอาโนที่ฝั่งเก้าอี้คนขับก็ร้องครางอย่างมีอารมณ์และการร่วมรักก็ดำเนินไปแบบนั้นต่อมาเบลล่าได้มาหากาดี้เพื่อนเกย์ซึ่งเป็นศิลปินเหมือนกันพอรู้เรื่องงานที่เบลล่าทำอยู่กับอาโนเขาก็รู้สึกว่าอยากให้เธอทำงานที่ดีและเหมาะสมกว่านี้แต่เบลล่าก็รักเขาและเรื่องเซ็กส์ระหว่างเธอกับเขาก็ดีมากด้วยแถมเขายังมีน้ำใจไปเยี่ยมพ่อปีศาจของเธออีกต่างหากพ่อที่ทำร้ายเธอกับแม่และตอนนี้ก็เป็นโรคอัลไซเมอร์อยู่ในบ้านพักคนชราขณะที่ตัวเธอหาข้ออ้างไม่ไปเยี่ยมพ่ออาโนกลับหาเวลาไปเยี่ยมท่านเดือนละครั้งไม่เคยขาดเธอนั้นไม่เคยให้อภัยพ่อตัวเองได้เลยเธอจึงเชื่อมั่นในตัวสามีว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นผู้กำกับที่ดีได้และเธอจะคอยช่วยเขาอยู่ข้างๆเช่นเดียวกับครั้งนี้ที่เธอจะให้ในสิ่งที่ไดซอนต้องการบทของเธอจะเซ็กซี่มากๆเลยเรื่องของลูน่าจึงกลับมาเป็นเรื่องราวโรแมนติกดิเอโก้แก้มัดให้เธอทั้งสองจูบกันเสื้อของทั้งสองถูกเปลื้องออกเขาสัมผัสส่วนต่างๆที่เธอสอนเขาเขียนบนร่างกายของเธอริมฝีปากหน้าอกและต้นขามือของเขาสัมผัสส่วนลับของเธอจนทำให้เกิดอารมณ์จากนั้นทั้งสองก็มีเพศสัมพันธ์กันกายแนบกายเป็นบทเพลงรักที่เบลล่าซึ่งเป็นคนเขียนมันเองยังจินตนาการไปว่าเธอได้มีเซ็กส์กับดิเอโก้ด้วยเหมือนกันจนเช้าวันต่อมาเบลล่าที่ฟุบหลับไปกับโต๊ะก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มพออาโนได้อ่านบทใหม่ของเธอเขาก็รู้สึกได้เลยว่าไดซอนจะต้องชอบมันแน่ๆแต่เขาก็อยากเพิ่มลงไปอีกว่าลูน่ากับดิเอโก้ได้ถึงจุดสุดยอดพร้อมกันเหมือนที่เขาอยากให้เขากับเบลล่าเป็นทำเอาเบลล่าพูดอะไรไม่ออกอาโนถึงขนาดเสนอว่าเขามีเพื่อนที่ชอบเซ็กส์แบบสามคนหากเธอได้ลองอาจจะถึงจุดสุดยอดพร้อมกับเขาก็ได้แต่เธอก็ปฏิเสธเสียงแข็งเพราะคิดว่ามันน่าจะขยะแขยงมากกว่าแล้วเธอก็ไปนั่งเขียนบทต่อกลับเข้ามาหลังจากที่ลูน่ากับดิเอโก้เสร็จกิจด้วยกันแล้วพวกเขาก็นอนกอดกันคุยเรื่องพ่อของเธอพ่อผู้เป็นนักเขียนชื่อดังพ่อผู้มีอารมณ์โกรธเกรี้ยวเวลาพ่อนั่งพิมพ์งานด้วยพิมพ์ดีดของเขาเสียงแป้นพิมพ์กระแทกใส่เธอจนเหมือนถูกชกเข้าที่กลางอกเมื่อไหร่ที่เธอหรือแม่ทำอะไรที่ไปรบกวนการเขียนงานของเขาหรือถ้าพวกเธอไม่รีบไปเอาเบียร์มาให้เขาพ่อก็จะทำร้ายเธอแม้จะเริ่มออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองแต่ก็ยังเห็นภาพนั้นอยู่เสมอฟังแล้วอาโนก็ต้องลุกขึ้นมากอดปลอบแฟนของเขาเอาไว้ แล้ววันต่อมาเบลล่าก็ตัดสินใจไปเยี่ยมพ่อที่บ้านพักคนชรา เธอเอาเบียร์ไปให้พ่อ ซึ่งได้รับอนุญาตเป็นพิเศษ เพราะมันทำให้เขาระงับอารมณ์ฉุนเฉียวได้ แต่พ่อก็เหม่อลอยจำเธอไม่ได้ เธอเห็นแล้วก็นั่งร้องไห้ออกมาด้วยความสงสาร และรู้สึกผิดต่อพ่อ ฝั่งตัวละครลูน่าพอถึงเวลาก็ไม่อยากกลับบ้านไปเจออาเบะ เธออยากไปอยู่กับดิเอโก้ แต่เขาก็ไม่อยากให้เธอไปเสี่ยงด้วย จึงไม่บอกว่าเขาจะไปไหน แต่เขาจะไปหาเธอเองเมื่อไปได้ทั้งสองจึงกอดและจูบลากันทั้งน้ำตา แล้วลูน่าก็เดินจากเขาออกมาอย่างไม่เต็มใจ จากนั้นเธอก็กลับมาที่บ้าน อาบน้ำล้างตัว แล้วก็มาเจอกับอาเบะที่นั่งรออยู่ เขารู้สึกได้ว่าเธอกับดิเอโก้นั้นมีอะไรระหว่างกัน พอเขาถาม ลูน่าก็ไม่ยอมตอบอะไร เลยถูกเขาตบที่หน้า ทำร้ายร่างกาย ชกท้องแล้วดึงทึงเสื้อผ้าออก ก่อนจะลงมือข่มขืนเธอ โดยเชื่อว่าการที่เธอไปอยู่กับดิเอโก้ทั้งวันต้องมีอะไรกันอย่างแน่นอน วันต่อมา ลูน่าไปทำงานที่โรงเรียนด้วยจิตใจเลื่อนลอยระหว่างออกไปกินข้าวเที่ยงคนเดียว เธอก็เห็นชายที่หน้าเหมือนดิเอโก้เดินผ่านหน้าร้านอาหารไป จึงรีบวิ่งตามเขาออกไป พอได้เห็นหน้าชัดๆ ก็มั่นใจว่าใช่ แม้ตอนนี้เขาจะมีหนวดเครายาว ทว่าพอมองอีกทีเขาก็หายไปแล้ว เธอจึงได้หันหลังกลับไปพร้อมกับน้ำตา ตัดภาพกลับมาที่อาโน เขากำลังมีเซ็กส์กับหญิงอื่นที่ไม่ใช่เบลล่าอย่างเมามัน จนกระทั่งถึงจุดสุดยอด จนจังหวะที่เขาเดินออกมากับเธอ และจูบกันอยู่กลางถนน เบลล่าที่เดินอยู่อีกฝั่งก็เห็นทั้งคู่เข้าพอดีพอกลับบ้าน เธอก็ถามเขาออกไปตรงๆ เขาจึงยอมรับว่าเขามีอะไรกับผู้หญิงคนนั้น นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่เธอจับได้ว่าเขาหักหลังเธอ เธอโกรธมาก และเค้นให้เขาบอกมาว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เขาเลยยอมบอกออกมาว่าเป็นน้องสาวของไดซอน แต่เขาแค่นอนกับเธอคืนเดียวเท่านั้น เบลล่าเลยยิ่งโมโห ที่รู้ว่าเขาใช้ผู้หญิงคนนั้นเพื่อเงินของไดซอน และไล่ให้เขาเก็บของออกจากบ้านเธอไปเดี๋ยวนี้ แล้วเบลล่าก็ไปนั่งปรับทุกข์กับกาดี้ เพื่อตอกย้ำกับเธอว่าอาโนกล้าทำ เพราะรู้ว่าเดี๋ยวเบลล่าก็ตามเขากลับมาเหมือนครั้งที่แล้วหลังจากนั้นเบลล่าก็เริ่มไม่แน่ใจว่าเธอควรเขียนบทต่ออีกหรือไม่ จึงถามกับตัวละครของเธออย่างลูน่าที่บอกให้เธอทำตามหัวใจ แล้วเขียนทุกอย่างออกมาเพื่อเปิดเผยความจริง ลูน่าจึงได้กลับมาที่ร้านอาหารที่เธอเห็นดิเอโก้อยู่อีกหลายครั้ง เพื่อเฝ้ารอเขา เวลาอยู่บ้านเธอก็ไม่เป็นอันทำอะไรนอกจากคิดถึงเขาจนกินข้าวปลาไม่ลง จนวันหนึ่ง เธอก็ได้รับสายจากดิเอโก้อย่างไม่คาดฝัน เธอขอออกไปหาเขา โดยไม่รู้เลยว่าอาเบะนั้นแอบฟังเธอคุยโทรศัพท์อยู่แล้วเธอก็ได้ออกไปเจอเขาที่ห้องพักแห่งหนึ่ง พอเจอกันทั้งสองก็เข้ากอดและจูบกันทันทีด้วยความคิดถึง และก็ต่อด้วยการมีเซ็กส์กัน อย่างโหยหากันมานาน เธอทั้งยอมให้เขาอยู่ข้างบน สลับกับการที่เธอได้คุมเกมอยู่ข้างบนเขา จนเสร็จกิจด้วยกัน แล้วคืนนั้นเธอก็อยู่กับเขาทั้งคืน วันถัดมา ดิเอโก้ได้บอกว่าจะให้เธอเอาเงินที่เขาได้มาไปจ่ายหนี้กับอาเบะ ตอนแรกเธอก็ไม่ยอมรับมันไว้ แต่เขาก็ยืนยันว่าเขามีเงินของเขาที่อยู่รอดได้และเขาอยากช่วยให้เธอหลุดพ้น หากยังไม่แน่ใจว่าเธอจะไม่เป็นอะไร เขาก็จะยังกังวลและเป็นห่วงเธออยู่แบบนี้ แต่เธออยากไปอยู่กับเขามากกว่าเอาเงินของเขามา ทว่ายังจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้ และยังไม่รู้ว่าจะรวบรวมความกล้าเพื่อมอบตัวได้เมื่อไหร่ เขาจะไปอยู่ที่อื่นสักพัก แล้วจะได้พบกับเธออีกอย่างแน่นอน ตอนที่ดิเอโก้เดินแยกออกไปอีกทางนั้นเขาก็ได้ถูกตำรวจที่มาดักรออยู่ยิงใส่จนเขาต้องยิงตอบโต้ลูน่าที่ได้ยินเสียงปืนจึงรีบวิ่งมาทางที่เขาเดินแยกมาเธอเห็นตอนที่เขาถูกยิงเข้าหลายนัดพอดีก็ได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายออกมาสายตาหันไปเห็นอาเบะที่ยืนมองดูอยู่ห่างๆก่อนจะพุ่งเข้าไปประคองดิเอโก้ที่ล้มลงเอาไว้เขาสิ้นลมลงไปในอ้อมกอดของเธอพอเห็นว่าดิเอโก้ตายแล้วอาเบะจึงขึ้นรถขับออกไปทิ้งให้ลูน่าร้องไห้กอดร่างของเขาไว้ตามลำพังต่อจากนั้นลูน่าก็ได้เอาเงินไปใช้หนี้ให้อาเบะแล้วเก็บกระเป๋าเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นสุดท้ายเธอก็ได้กลับไปที่บ้านหลังที่ดิเอโก้จับเธอมาเพื่อสัมผัสทุกความทรงจำระหว่างเธอกับเขาที่มีในบ้านหลังนั้นเอาไว้ขณะเดียวกันเบลล่าที่เขียนบทของเธอจบแล้วก็ได้พิมพ์มันออกมาแล้วเอาไปเผาทิ้งทีละหน้าก่อนจะไปเจอกับอาโนเพื่อบอกว่าเธอได้ลบบทสคริปต์ที่เขียนเสร็จไปแล้วเขาได้ขอโทษที่เป็นคนทำทุกอย่างพังแล้วทั้งสองก็จับมือเปลี่ยนสถานะเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันเบลล่าเดินจากเขามาด้วยรอยยิ้มระหว่างที่เธอเดินออกมาเธอก็ได้เจอกับลูน่าอยู่อีกฝั่งของถนนกำลังมองมาทางเธอด้วยรอยยิ้มเช่นกันแล้วทั้งสองก็ได้ยิ้มให้กันก่อนที่ตัวหนังจะตัดจบลง